สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนลง Minecraft ดาวน์โหลด Minecraft แล้วก็ ใช้ User ID แท้นะครับ คือไปยืม ID แท้มาเล่นได้สำหรับคนที่ ยังไม่มีเงินเล่นนะแต่อยากเล่นของแท้นะครับ ก็จะบอกแบบไวๆเลยนะ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ดาวน์โหลด Minecraft ผมก็พิมพ์คำว่า Minecraft นะครับ เดี๋ยวยังไงนะผมจะลงลิงก์ไว้ด้านล่าง ไว้ให้ด้วยอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ คลิกที่เนี่ย Minecraft Office นี่นะครับ ปึ๊บถ้ามาตอนแรกเลยนะครับ กด Get Minecraft กด Get Minecraft แล้วนะครับ เราก็เลือกอันนี้คือผมจะติดตั้งใน PC นะ คือคอมพิวเตอร์นะครับ เลือกคอมพิวเตอร์นี่นะครับ จากนั้นก็เลือก PC ใครเป็น Mac ก็เลือก Mac เลือกตามนี้ไปเลยนะครับ โอเคผม PC เวลาผมเลือกนะ ผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันคืออะไรนะ เวลาผมเลือกนะผมใช้อันนี้นะครับ Minecraft Java นะครับ จากหน้านี้นะครับ ผมจะกดดาวน์โหลด it again จริงๆมันไม่ผมมีแล้วไง แต่จริงๆเนี่ยมันจะมีให้กดตรงนี้ถ้าเรา ไม่มีโปรแกรมมานะครับเราจะกดตรงนี้ แต่ถ้ากดตรงนี้ก็คือซื้อ ID แท้มาเล่นนั่นเอง แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ตัวดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือ ไปดาวน์โหลด Minecraft ของแท้นะ โอเค จบไปนะครับ ทีนี้ การไปยืมของแท้ ID แท้มาเล่นนะครับ อย่างผมนะครับ ผมก็ไม่มี ID แท้ในตอนแรกผมก็ไปยืมมาเล่นนั่นแหละนะ คือตอนนี้ผมก็สมัคร ID จริงแล้วแต่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้ <laughs> ผมก็เลยยังใช้ ID คนอื่นเล่นอยู่นะครับ ยังมีปัญหาอยู่ มาดูการสมัคร เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ คลิกเลือก นี่นะครับ M Select Net Free MC คือ Minecraft Account ก็คือฟรีนั่นเอง มันเป็นID ฟรีที่เขาแบบเขาไม่ได้เล่นแล้ว แล้วเอามาให้คนอื่นเล่นนั่นเอง แต่ผมไม่รู้นะ ว่าเราสามารถเล่นได้ตลอดหรือเปล่านะครับ อันนี้น่าจะเล่นไม่ได้ตลอดอะไรเงี้ย แต่สามารถเล่นได้อย่างแน่นอนฟรี วันสองวันไม่รู้กี่วันแต่เล่นได้นะครับ เอาละมากดที่ get MC account นะครับ ปึ๊บ โอเค ตอบฉันไม่ใช่ โอเคอัตโนมัติ จากนั้นจะมาหน้าตานี้นะครับ คือ account ที่เรานำไปใช้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ รู้สึกว่าจะมีแค่ 58 ID นะตอนนี้ ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้คาดเดานะครับ ส่วนเวลาตรงนี้นะครับก็คือเราไม่ชอบตัวเนี้ย เราก็รอนิดนึงนะครับ เพื่อไปดูตัวอื่นได้ก็จะมี skin ต่างๆไปเรื่อยๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ เราต้องไปกดตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อไปดาวน์โหลด โปรแกรมนี้นะครับ เพื่อใช้ในการเข้าล็อกอินนะครับ ใคร Windows ก็กด Windows ตรงนี้นะครับ ใคร Mac ก็กดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ ก็จะได้โปรแกรมตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ ปุ๊บ พอได้นะครับ ขั้นตอนที่เรา ทำก็คือเรา กด รันขึ้นมาเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค อันนี้คือใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มี ID แท้ ยังสมัครยังมีปัญหาอยู่ พอ ในครั้งแรกเนี่ย ถ้าเราขับ อันนี้คือผมทำมาแล้ว ในครั้งแรกเรากดตรง M select ตรงนี้ปุ๊บ กดปุ๊บ มันจะให้เลือกที่อยู่ของโปรแกรมที่เราใช้นั่นเอง คือตรงหน้านี้นะครับ ในครั้งแรกเนี่ย เรากด M select ปุ๊บ มันจะให้มาเลือกโปรแกรม run โปรแกรม Minecraft ที่เราใช้นั่นเอง แล้วก็คือตัวนี้นั่นเอง เราสามารถมากดตรงนี้นะคลิกขวาแล้วก็ Open File มาดูได้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยอยู่ใน Drive C Program Files ก็เข้าตามนี้เลย Minecraft Launcher ปุ๊บ ก็เลือกตรงนี้ปั๊บ จากนั้นก็กด MC Link ปุ๊บ มันจะเด้ง มันก็จะเป็นรูปนี้กดไม่ได้แล้วนะครับ คือหมายความว่าเราเลือกแล้ว จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องไปเอารหัสนะครับ รหัสมา โอเค ผมกด get all token เนี่ยนะครับ เพื่อไปเอา ID ยืม ID มาเล่นนะฮะ โอเค get อันนี้ refresh refresh เนี่ย refresh ตัวใหม่ใช่ไหมเอาสมมติผมเล่นตัวนี้แหละวันเนี้ยผมใช้ตัวนี้นะ ผมก็ copy ตัวนี้เลยนะครับปึ๊บ ตัวนี้ก็ปิดไป นะครับ แล้วก็มาเปิด Minecraft ของเรานะครับ Minecraft แท้ มาหน้า login ตรงนี้นะครับ เอาตัวที่ copy เนี่ยวางเลยนะครับ ตรงนี้ ส่วน password เนี่ยเราใส่อะไรก็ได้นะครับ ให้เราจำได้ ปึ๊บ กด login นะครับ มันก็จะ <coughs> เนี่ยแสดงว่าใช้ได้นะครับ เรา connect แล้ว รหัส ในชื่อคนนี้นะครับ เนี่ย เราก็จะได้ skin คนนี้มานะครับ แล้วมันน่าจะใช้ได้ไม่คือเนี่ย คือที่ผมปัญหาคือผมไม่รู้มันใช้ได้กี่วัน มันอาจจะใช้ได้ตลอดก็ได้ไม่รู้นะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันออกแล้วเนี่ย ถ้ามันเข้าไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องไป get มาใหม่ ถูกปะข้อเสียของมันก็คือเวลาเราไปเล่น Minecraft เนี่ย เราก็ต้องมาเริ่มเล่นใหม่ นั่นแหละ คือข้อเสียนะ ข้อดีคือเราได้เล่น ID ฟรี เราไปเล่นกับเพื่อน ฟรีนะครับ ใน ID แท้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อย่างผมเนี่ย เปิดเซิร์ฟ เล่นกับเพื่อนๆอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ ID แท้นะครับ ในการเล่นถามว่าทำไมต้อง ID แท้ คือเราจะได้แบบจำกัดคนที่มาเล่นด้วยไง บางทีแบบเจอเกรียนเราก็ไม่ไหวไงปวดหัว <laughs> เราก็ได้ไอดีแท้พยายามหาเล่นหน่อย นะหรือไม่ก็ซื้อเป็น ID ของตัวเองแล้วมาเล่นด้วยกันสนุกสนุกนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเราก็กด play ได้เลยเลือกเวอร์ชันปุ๊บ ก็เล่นได้ปกติแล้วนะครับตอนนี้น่าจะหมดละ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ ละเอียดมากเท่าไหร่แต่ก็น่าจะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะนำไปใช้ได้นะครับนิดๆหน่อยๆจะไม่ได้เจาะอะไรขนาดนั้นไงเอาละก็หวังว่าทุกคนคงสนุกกับเกม Minecraft นะครับเล่นกับเพื่อนๆสามารถมาจอยกับผมได้นะแต่ว่าห้ามเกรียน <laughs> ห้ามเกรียนนะครับ เอาละเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นก่อนละกันนะครับ